ฮัลโหล
ฮัลโหลพะโบได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ผมมีคนนึงอยากให้คุณได้เจออ่ะคุณอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ผมอยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
โอเคผมไปหา
โอเคอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋ออ๋อ ฮะ
เฮ้ยสิริสิริฮัลโหล
สวัสดีสิริ
สิริ
สวัสดีพี่พา
สิริ
พะโบฉันพาคนมาให้นายรู้จักคนหนึ่ง
ว่าไงคะพี่พา
คิดถึงจังเลยจุ๊บทีสิ
อ่าเรียบร้อย
โอ้โห โอ้ my god with you too with you too
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้ my
โอ้โห
โอ้ my god โอ้
โอ้โห
god
my god ถึงใจถึงอารมณ์ต้องพี่พา
พาโบฉันพาคนหนึ่งมาให้นายรู้จักคนเนี้ยเสื้อชมพูเนี่ย
ส่งจุ๊บ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิล่าค่ะ
เขาเป็นใครอ่ะคุณเต๋า
เต่าพามาน่ะแต่ฉันรู้จัก
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอ่ะผมรู้จักเขาแค่ชื่อนี่แหละแต่ผมว่าเขาเหมาะ
เอ้า
เอ้า
ที่เหมาะสมที่จะรู้จักคุณผมก็เลยพาเขามา
พี่ผาชอบ สาวๆพี่ผาชอบ
ใช่สาว
ขอจุ๊บทีได้ไหมครับ
ฮะเอ้ยเดี๋ยว
นั้นเขาจุ๊บหรือเขาดูดเนื้อตัวเองน่ะ
ๆเขาน่าจะสูบเข้าไปในปอดเลยน่ะ
แต่จริงๆก็ในใจก็มีใจให้สิริเหมือนกันนะฮะ
อ้าวสิริอยู่กับผมใจเย็น
อ้าวโอเค
โอ้โห
โหผู้ชายแย่งกัน
เออพาโบนายอยากจัดกิจกรรมอะไรหรือเปล่าล่ะ
ไม่วันนี้ว่าจะขับรถเล่นชิว
แต่ว่า
วิล่าอยากไปขับรถเล่นชิวๆไหมล่ะ
ดู ใช่เขาขาดตุ๊กตาหน้ารถน่ะ ดูจากทรง
ๆร่อนมาดูอยู่เหรอทำไมร่อนไม่เล่นอ่ะร่อนอยู่กับแฟนแน่เลย
ขับรถเล่นชิวๆรถคันไหนคะ
เอ้ยเพื่อนนายต้องมีรถให้เขาดูแล้วแหละวะสิริพาเขาไปเบิกรถ
ต้องไปค่ะเดี๋ยวฉันพาไปเบิกรถ
เอางี้ไปกันหมดอะไปเบิกรถแล้วก็ไปไป คุณวิล่าเชิญเลยฮะ
อ่ะฮะ
เขาเขาเบิกรถคันนั้นอะ สิริเราแยกไปดีกว่าตรงเนี้ย
โอ้โห
น้องกุจีเนี่ยเหรอคะ
ดูเลย ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปไหนกับพี่เนี่ย
เอ้าคุณบอกจะ
ไปค่ะคุณเตา
คุณบอกจะไปนั่งรถเล่น
เฮ้ยโหรถสิริเท่ว่ะ อาร์ แปด
โอ้ my god
เธอชื่ออะไรนะในในรถเราอ่ะ
วิล่าค่ะ
เวลาเธอมีสักห้าพันไหม เธอมีสักห้าพันไหม
ลาก่อนค่ะ
หมดกันฉายา
โอ๊ย โทษครับโทษครับโทษครับ
ตรวจพบตรวจพบการเกิดเหตุชนกันทางด้านหน้า
โทษครับโทษครับ
รถเขียวกับขาว
ไอ้เหี้ยสิริมันตลกชิบหายแล้ววะ
โอเคครับเจอกันครับ
เราแค่ลองใจเขาเฉยๆอ่ะเขาหนีเราเลยอ่ะ
อ๋อ
เขา
สุดยอด เขาก็อาจจะกลัวนิดหน่อยน่ะ
เขาคงตกใจอะ
เบิก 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 เบิกรถเบิก
อะไรวะน่ะเพลงอะไรวะ
ประยุกต์ ใช่เบิกรถแบบประยุกต์
ประยุกต์ที่เป็นนายกน่ะเหรอ
เบิก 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 ไม่ใช่อันนั้นประยุทธ์ โอ้ไม่ใช่
อ๋อ
ขอโทษ
มันเข้าไปในโกโปรเบาๆนะ
ขอโทษ หนูพูดผิด
มันไม่ มันไม่ได้ไปแค่ช่องนะมันไปกันหมดเลยนะ
ไม่ เรารักเขาเราไม่ได้
เรา รีบไปรับเขาไหมสาวคนนั้นอะ
ใช่
ค่ะ
เลขหกฮะ
ว้าว
ใช่ครับ
หล่อเท่หล่อเท่สุด
พอได้ไหมพอได้ไหม
นี่แหละคนนี้แหละที่
ๆอันนี้คุณไปเพิ่งไปซื้อมาเหรอคะ
ใช่ฮะก็เห็นคุณไม่ชอบคันเล็กผมเลยไปซื้อคันใหญ่มาฮะ
<laughs> เวลาล้อเล่นค่ะเวลาแค่ไม่มีตังค์ห้าพันให้คุณน่ะเวลาก็เลยลง
เฮ้ย กู๊ดใช่กู๊ดไหมน่ะเอาใช่ไม่ใช่
เบคอนครับเบคอน
เบคอนไม่ใช่หรอ
เบคอน <laughs> นึกว่ากู๊ด
สกัดค่ะ
วิล่า
ค่ะ
อ้าวแล้วไม่อยู่กับนั่นเหรอ
คุณมะลงเหรอคะคุณมะลงไปกินข้าวค่ะเออไปลดความเครียดหรือเปล่า
แล้วคุณกินผมไหมล่ะ
ฮะ
เฮ้ยได้เหรอ
เฉียบ
ลองไหมล่ะครับ
ฮะ
ไปไหมสองหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบา
แต่นี้นี่นี่แล้วมัน
ขอเบาๆนะคะ
เออ
สัญญาว่าจะบรรจง เนี่ยแล้วให้กูเล่นอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วเดี๋ยวคนก็ด่ากูอีกไม่เอาละขับรถเล่นดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รวยหรือยังคะคุณพี่
โอ้รวยคูดเลยครับช่วงนี้
ฮะ เห็นขอตังค์ไม่พักเลยตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้
จะเอาไหมนะฮะเดี๋ยวให้สักหมื่นหนึ่งไหม
เอาเอาให้ก็เอามา
แล้วผมได้อะไรอะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังร้องเพลงให้ฟังก็ได้ค่ะ
โอ้งั้น
ปกติทำงานเป็นนักร้อง
เอาละฮะไหนลองลองให้ฟังสักเพลงได้ไหมฮะสักฮุกหนึ่ง
เอ่อ ปกติมันต้องจ่ายตังค์ก่อนนะคะถึงจะร้องได้อะ
อ่าถ้าฮุกเดียวราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าฮกเดียวหนึ่งหมื่นค่ะ
โอเคขยันขยันซ้อมนะครับ มันต้องเอาตัวที่แบบไม่รู้จักเราเลยอ่ะจะสนุกหาก่อนหาก่อนเดี๋ยวเราจะ หาเรื่องขับรถหนีตำรวจต้องทำยังไงเดี๋ยวตำรวจถึงจะไล่อ่ะต้องมายกปูนเหรอติดคุกนะงั้นเดี๋ยวต้องดีลกับว่านไว้ก่อนให้ว่านมาประกันตัวไงใช่ไหมล่ะเรามีเพื่อนเป็น สภาให้ว่านมาประกันตัวให้สักหมัดเขาให้ <laughs> สักหมัดเลยเหรอเออลองติดคุกหน่อยวะทำยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวให้เจอตำรวจเอ๊ะในแมปตำรวจมันคืออันไหนอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคนเดียวฮะ
น้ำมันหมดครับ
เราไม่เติมอะฮะ
ไม่มีครับแต่มีน้ำมัน
เอามาพัน
ถ้าผมไปซื้อน้ำมันได้ไหมอะ
เอามาพันเดี๋ยวเติมให้
อ๋อ ในตัวโล่งเลยครับไม่มีเงินเลยอะ
เอางั้นไปเติมไปซื้อน้ำมันกันไปขึ้นรถมา
เฮ้ยระวังชนปั๊มนะครับ
เฮ้ยยืมรถทำไมยังเป็นรอย
อ๋อขอโทษครับไม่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 ได้ทำงานเหรอครับ
ไม่ชอบทำงาน
แล้วเอาเงินมาจากไหน
ปล้นดิ
อ๋อ แล้วจะปล้นผมเปล่าครับเนี่ย
สภาพไม่น่ามีอะไรให้ปล้นมั้ง
เลยครับเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ๋ออ๋ออ๋อ
มันโทรคุยกับใครวะมันโทรคุยกับใครวะ ชนแม่ง ชนแม่งเลย
อุ้ย ฮัลโหลครับชนรถผมทำไมเนี่ย
โทษโทษโทษมันมันลั่น โทษทีโทษทีมันลั่นมันลั่นโทษที
ฮัลโหลครับชนรถผมทำไมอ่ะ
โทษทีโทษที
เอ้า ชนผมเอ้า เอ้า เกินไปเปล่า
โทษทีโทษทีมือใหม่
เกินไปเปล่าครับลุงลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยเกินไปป้าคือผมขอค่าซ่อมได้ไหมชนไม่เอาทรงเลยอ่ะไม่ลุงชนรถผมแรงเกินไปเปล่าสามสี่รอบเลย
มันอุบัติเหตุ
แล้วคือผมต้องทำไงกับลุงเนี่ย
อ่ะต่อยผมทีหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ ผมไม่อยากทำร้ายใคร
ต่อยผมทีหนึ่ง ต่อยผมทีหนึ่งเรื่องจบเร็ว
ไม่เอาอ่ะผมไม่อยากทำร้ายใครผมไม่เป็นไรครับผมซ่อมรถเองก็ได้ครับข้าวผมก็ไปหาขอคนอื่นเอาก็ได้ครับ
กระเป๋าเบอร์อะไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเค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 
ผมไม่มีข้าวกิน ฮะลุงไม่เหลียวแลเลยนะ ลุงลุงเอาเอาดี ลุงมันเกินไปป้า
เอาก็บอกไม่เป็นไรไม่เหรอเมื่อกี้บอกไม่เป็นไรแล้วไง
ไม่ ผมพูดไปงั้นแหละพูดทรงดราม่าน่ะ
โทรเรียกช่างไป
ผมแค่อยากได้ค่าข้าวกินผมไม่มีค่าข้าวอะไร
กระเป๋าเบอร์อะไร
สี่เจ็ดสองครับ วิขอบคุณครับ
รอดูแม่งนี่ เอาเฮียไปขึ้นรถเขาเฉย เอาเฮ้ยเฮียไปต่อยเขาทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เอาไอ้เฮียเอาเอาเฮ้ยพาโบเป็นคนดี มันไปทางไหนอ่ะ
ฮัลโหลใครขโมยมอเตอร์ไซค์ผมเมื่อกี้อะ
มันไปทางไหนอ่ะ
เลี้ยวซ้ายเมื่อกี้ตรงไปอ่ะ แจ้งตำรวจแป๊บ
ไอ้เฮียเฮ้ยไม่ทันแม่งเร็วเหลือเกิน ไอ้เฮียแม่งคือโจรเหรอ เฮียมันขโมยแก๊งโอเวอร์ด้วยนั่นน่ะ <laughs> แม่งได้ตายเหรอ ได้คืนยัง
ไม่ได้ครับผมมีคันหนึ่งพี่พาโบเอสโคล่าเห็นไหมอะ
โอ้โหไม่เห็นนี่แม่งไวเหลือเกินเห็นก็คือ
เมื่อกี้
เห็นก็คือมึงลงไปนอนแล้วอะเมื่อกี้น่ะ
ผมเม่อแป๊บเดียวเองอะโอ้กดถ่ายรูปมันไม่ทันด้วยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปหามาอีกทีขอบคุณนะครับ
อ๋อถ่ายรูปไม่ทันคือไม่มีหลักฐานเหรอ ตามไปก่อนขอเจอหน้าแม่งที สวัสดีครับ
ว่าไงคะ
คุณตำรวจเอ่อเมื่อกี้ผมเจอคนขโมยรถนะฮะ แต่ก็ถ่ายไว้ไม่ทันทำไงดีครับ
ถ่ายไว้ไม่ทันจำเลขทะเบียนได้ไหมคะ
จำไม่ได้เลยครับ
เอ่อเป็นรถของคุณเองหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ฮะผมจอดอยู่ข้างถนนแล้วอยู่ดีก็มีคนไปต่อยเขาแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปเลยอะครับ
อ๋อไม่ใช่รถคุณแต่รถคนอื่นเหรอคะ
ใช่ฮะรถคนอื่นฮะ
ถ้าถ่ายถ้าไม่ได้ถ่ายไว้ก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับคุณพาโบคุณอยู่ไหนฮะ
ผมคุยกับตำรวจอยู่ฮะผมกำลังจะขอเบอร์ตำรวจอยู่ตำรวจคุณชื่ออะไรนะฮะ
หมูแฮมค่ะ
ชื่อเต๋าไงฮะเต๋า
ตำรวจชื่อหมูแฮมฮะ
เต๋าเพื่อนรักอ๋อโอเคครับ
ผมอยู่ผมอยู่สอนอเนี่ยฮะอ้าวเฮียวางไปแล้วคุณตำรวจอยู่คนเดียวเหรอฮะวันนี้เข้าเวรคนเดียวเหรอครับ
ค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะเพิ่งมาเข้าเวร
เอ่อตำรวจนี่เขาเป็นแฟนกับคนธรรมดาได้ไหมฮะ
เป็นได้ค่ะ
ดีจังเลย
ทำไมเหรอคะ
อยากอยากมีแฟนเป็นตำรวจนะฮะ
อ๋อตำรวจผู้หญิงเยอะเลยค่ะ
นี่คือปฏิเสธเหรอฮะ
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
สวัสดีครับ
นี่เขา
สวัสดีครับ
เขามาแจ้งความ
สวัสดีครับพี่พาโบ
อ๋ออยากอยากแจ้งความหัวใจผมหายนะฮะ
อยู่กับใครครับ
อยู่กับเนี่ยฮะนี่นี่นี่
อ้าวพี่หมูแฮมพี่ไปขโมยหัวใจเขามาได้ไงเนี่ย
เขายังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยผมผมอยากติดคุกสักแป๊บนึงได้ไหมฮะ
จะดีเหรอ
แต่คือแป๊บเดียวแล้วคุณพาผมออกได้ไหมผมแค่อยากเข้าไปข้างในเฉยๆอ่ะผมอยากพา
มันไม่ได้ละสิ
ผมอยากพาลูกกอกผมไปอ่ะ
มันมันมันต้องมาทำสิ่งผิดกฎหมายเดี๋ยวผมไปจับ
สมมติถ้าเกิดผมต่อยตำรวจทีนึงตรงนี้แล้วพาผมไปได้ไหมอ่ะ
เออแต่หนักเลยนะถ้าต่อยตำรวจอ่ะดูค่าปรับ
น่าจะสักชั่วโมงอะค่ะ
ใช่
นอน
จกปูน
คุกเลยค่ะ
ถ้าจกปูนก็ห้านาที
ถ้างั้นเราทำเรื่องเป็นทัศนทัศนศึกษาได้ไหมอ่ะ
ว่าไง
คนนู้นจำได้ชื่อเต๋าสมชายเจอเคยจับเขาหนึ่งครั้ง
ไหม
ตำรวจเคยจับผมด้วยเหรอครับจับที่อวัยวะไหนฮะ
เฮ้ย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 โอ้
จับแขนค่ะ
จับมือครับค่ะ
เอางี้เอางี้พาโบเดี๋ยวพาพาไปเอาปูนดีกว่าง่ายกว่าตำรวจตามไปเลยนะครับ
อยากจะโดนจับ
มาฮะมาฮะมาฮะไปฮะไปฮะ
ดูท่าทาง
ตามมาจับนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
สิริพาเขาไปจบที่ใกล้ที่สุด
เธอ
จุ๊บจุ๊บตัว
เธอต้องจับเรานะเราไม่ให้คนอื่นจับนะโอเคไหม
เหรอคะ
เอาละเดี๋ยวผมเบิกรถเลยละ
มาตำรวจเบิกรถแล้ว
ด้วย
ตำรวจเบิกรถแล้ว
ฉันไม่เกี่ยวนะฉันขับรถให้เฉย
ตำรวจครับจับพาโบคนเดียวนะฮะเพราะว่าที่ที่เหลือไม่ได้ไม่ได้สมรู้ร่วมคิดอะไรฮะ
สิริพาไปอีก
โอเคสิริเราวิ่งจกสิ
กดอะไรจกเนี่ย
แล้วก็ขับรถเหินลงไปเลยนะคุณพี่
ทำมือเป็นรูปตัว อี ก็จกได้แล้ว
ห้านาทีเองพี่คุณพี่ห้านาทีเท่านั้น
สิริเรามาถ่ายทำข่าวเร็วถ่ายทำข่าว
กด E ไม่ได้เหรอ
กด E ไม่ได้ครับ
ไม่กล้ากดเองเลยโดนแกงไงไม่รู้
ผมกดไม่ได้พี่เต๋าจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิริเราอุ้มพี่พาสักสักครั้งก็ได้ตัวอาจจะแบบว่าบักบักอยู่นะกดกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จับเลยจับเลยค่ะจับเลยค่ะจับเลยค่ะสวย
พื้นที่สุ่มเสี่ยงครับพื้นที่สุ่มเสี่ยงผมเห็นเลยเมื่อกี้ผมเป็นพยานด้วย
ๆอ๋อพี่เต๋าโดน
ครับ
มีลูกผมอยู่ข้างบนด้วยตะกี้ผมเห็น
ใช่ครับ
พยานยี่สิบตาครับ
มีผู้สูงอายุ
ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ฮะ
กดกดกดไว้อีกครั้งค่ะเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้วคุณพี่พี่พา
พี่ พี่สิรินี้ไป
ไปเว้ยขับรถ
นี่ผู้สูงอายุท่านนี้ค่ะใช่แล้วก็มีผู้หญิง
หนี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 
หยุดหยุด
นี่นะคะที่
จอดเลยค่ะจอด ลงรถเหรอเนี่ยค่ะ
อย่ายิงฮะอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเจ็บ โอ้ย
โอเคทางนี้จับได้หนึ่งคนแล้วค่ะ